นี่พี่ปิก แน่ใจนะว่าเจ้าพ่อคังคกเนี่ยให้หวยแม่นน่ะ
แม่นสิก็งวดที่แล้วนะให้เลขเด็ดไอ้ปื๊ดเด็กส่งน้ำแข็งไปแทง
เออ
ดูมันทุกวันนี้สิ
ร่ำรวยเลย
ติดคุก ก็เขาให้มันไปแทงหวยมันดันไปแทงเจ้ามือตาย
ว้าว
ก็มันโง่เองถ้ามันไปแทงตามที่เจ้าพ่อบอกเนี่ยป่านนี้เนาะรวยเละไปแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวเงียบเงียบเงียบกันหน่อยร่างทรงมาแล้วเนี่ย ใจเย็นๆนะ ร่างทรงกำลังจะอัญเชิญเจ้าพ่อคางคกเข้าร่าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สี่ทุ่มครึ่งเป็นต่อมาแล้ว เปิดช่องสามดูซิว่าแหลม ติดกันงามงามเลยครับผีน้อง
เจ้าพ่อเจ้าพ่อทำงานก่อน ญาติโยมรอตั้งนานแล้วเนี่ย อืม
อืมอืม อ้าวเฮ้ย ญาติโยมมากันเต็มเลยไม่เหมือนคราวก่อน ญาติโยมมากันน้อย <laughs> เจ้าพ่อรับบ่ได้
โอ้ นี่เสียงหล่ออย่างเงี้ยเจ้าพ่อคางคกหรือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กันแน่เนี่ยนี่เชื่อได้เหรอยายปริก
ก็นั่นนะสิ เป็นพวกนักต้มตุ๋นหรือว่าพวกสิบแปดมงกุฎหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
โอ้ใช่
จะพุ่งจะพ่อคางคกอะไรวะเสียงลอยเลยกะเสียงพระเอกหนังไทยโบราณเนี่ย
โอ้โห ดูถูกกันแบบนี้ <laughs> เจ้าพ่อรับบ่ได้ แบบนี้มันต้องโดน โอมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กระโถนเจ้าพ่อ
กืนแล้ว โอม
เชื่อแล้วลูกลูกเชื่อแล้วลูกจะไปหาเลย
โอ้
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าดูถูกเจ้าพ่อคางคกอย่างข้า เนื่องจากว่าวันนี้มีคนดูถูกเจ้าพ่อคางคก เจ้าพ่อคางคกของดให้หวยหนึ่งวัน ไม่ต้องตกใจแต่วันพรุ่งนี้เจ้าพ่อคางคกจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาให้ไปบูชากัน <laughs> นี่คือคางคกศักดิ์สิทธิ์ ใครเอาไปบูชากราบไหว้มันจะให้โชคลาภ และที่สำคัญ มันให้หวยแม่น เอาไหมล่ะ เฮ้ย นี่จะพ่อถามไม่ต้องพูดตามก็ได้ แต่เนื่องจากว่ามันมีตัวเดียว นั้นเอางี้ วันพรุ่งนี้ เรามาประมูลคางคกศักดิ์สิทธิ์กัน แต่จำไว้นะ ต้องมากันมากๆอย่ามากันน้อยถ้ามากันน้อยเนี่ย เจ้าพ่อรับว่าได้
เอาละเอาละเจ้าพ่อออกจากร่างแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปมาเจอกันที่เดิมนะ อืมแล้วอย่าลืมนำเงินมาด้วยล่ะ เออวันนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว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  ช่วยกันบริจาคหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มีร้อยทำห้าร้อยจะไปถึงเยอะ
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลัก
พุทธตาเป็นไรฮะ
คนน้องส้มโอสิว่าแค่ชมว่าสวยแค่เนี้ยเขินเอานมทิ่มตาผมเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ต้องชมบ้างแล้ว
โอ้ย
เออส้มโอจ้าวันนี้ดูสวยพิเศษเลยนะ
โอ้ยโอ้โห นมหกใส่หน้าเลย
ตายตายหวานพอดี
ส้มโอจ้าวันนี้ส้มโอดู อิ่มจังเลยนะจ๊ะ
มา มันนะ มาตามมาที่สุดเลย
ส้มโอจ๋าไปเอาโค้กให้พี่กระป๋องนึงนะ
ได้ค่ะ
เอาน้ำโค้กก็หยอดใส่หน้ามาเลย ล้อเล่นล้อเล่น มองไม่เห็นเลย นี่ไอ้วุฒิไปแซวน้องส้มโอมาระวังพ่อจุดธูปไล่เอานะบอกก่อน
นี่ผู้กองวันนี้ไม่น่ารีบมาเลยผมกำลังจะทดลองใช้น้ำมันมหาเสน่ห์ที่ได้มาจากเจ้าพ่อคางคก
ฮะ
จริงนะผู้กองเขาบอกมาว่าถ้าเจอผู้หญิงคนไหนที่เราชอบแบบดีดน้ำมันใส่ปุ๊บเข้าไปชมปั๊บเป็นแฟนกันเป๊ะ แล้ววันนี้ผมเจอน้องส้มโอดิผมดีดน้ำมันใส่ปุ๊บเข้าไปชมปั๊บเข้าเบ้าตาเป๊ะ
ใช่แล้วพี่วุฒิเดี๋ยวนี้นี่คิดอกุศลขนาดนี้เลยเหรอแล้วไปเอาของแบบนี้มาใช้ทำไมคนเราจะรักกันเนี่ยนะมันต้องเกิดจากความสมัครใจทั้งสองฝ่ายรู้ไหม
ใช่
อืมเอามานี่
โอ้ย นี่ หยอดน้ำมันมากก็ทอดกินได้พอดีหรอก
อืม
นี่ไอ้วุฒิแกจะไปหาน้ำมันพายทำไมวะมันไม่ลนจากคางตัวเองอะ
ผมคนนะครับไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน
หี
วุฒินี่ผู้กองจะบอกให้ว่าอย่าไปเชื่ออะไรพวกนี้เจ้าพ่อคางคกเนี่ยตัวปลอม
ใช่
ตัวจริงเขานั่งอยู่นี่
เฮ้ย
ทำหน้าไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าผู้กองเนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูผู้กองครับปิดตาครับ พร้อมนะครับ
พร้อม
อ่าผู้กองครับ
ครับ
โค้กกระป๋องนี้สีอะไรครับ
สีแดง
โอ้โห เก่งจริงๆอุ้ยอีตาบ้า กระป๋องโค้กก็ต้องสีแดงสิจะเป็นสีเขียวหัวเป็ดได้ยังไงล่ะ
นี่วุฒิเมื่อกี้นี่เล่นมุกการนี่ดูของจริงปิดตาเลย
ผมปิดเองผมปิดเอง
ขอปิดขอผู้กองพร้อมนะครับพร้อมครับ
แฟ้มนี้สีอะไร
เขียว
แล้วตะกร้าอันนั้นสีอะไร
สีแดง
แล้วน้องคนนั้นใส่เสื้อสีอะไร
ก็สีแดง
แล้วตะกร้าอันนี้สีอะไรครับ
สีเขียว
สุดยอดเลยผมถ่ายบ้างได้ไหม ผู้กองครับผมใส่กางเกงในสีอะไร
สีขอบตูด
ผู้กอง ผู้กองเก่งจังเลยอะค่ะแล้วผู้กองรู้ได้ยังไงว่าของพวกนี้มันสีอะไรอะ
โอ้โหส้มโอทำไมจะไม่รู้เขาเตรียมกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่
ถ้าพูดว่าอันนั้นแสดงว่าเป็นสีแดงถ้าพูดว่าอันนี้แสดงว่าเป็นสีเขียว
ใช่
เจ้าพ่อคังคกนี่เขาใช้หลอกเด็กเอาไว้หากินโอ้โห
ใช่ ถ้าใครไปหลงเชื่อเจ้าพ่อนะโง่เต็มทีแล้ว
มาดมาเลยมา ขอแม่ห้าพันสิจะให้เจ้าพ่อคังคก
โอ้ย โอ้ยบ่ได้ว่าคนอื่นโดนแม่เต็มเต็มเลย
เร็วนะขอห้าพันนะ
นี่แม่เลิกงมงายทีเถอะหนูแม่เงินแม่ทำเรื่องไร้สาระกันหรอก
กะอยู่แล้วว่าไม่ให้ไม่เป็นไรหาเองก็ได้วะ
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ก็ในเจ๊เองอะแหละ
อ๋อ แม่เงินหนูอย่าขโมยนะแม่ขโมยหนู
โอ้ยก้างใหญ่ไก่ย่าง
อืม โอ้โห จ่าสิงห์ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยเนื้อหวานหวาน
อ๋อไม่ได้ซื้อหรอกเห็นมันตกอยู่หน้าสอนอ
เฮ้ย ว่าไงวะ
ล้อเล่น
โอ้โห
หมวดครับ
ครับ
พอดีมนุษย์สองคนนี้ขับรถชนกันอยู่ที่ไฟแดง เออมอไซค์กับรถเก๋งตกลงค่าเสียหายไม่ได้ผมก็เลยพามาสอนอนี่ครับ
แล้วตกลงใครเป็นคนผิดครับจ่า
มันแหละ
ผิดทั้งสองคนอย่างนี้แล้วใครจะเป็นคนถูกล่ะครับ
ผมไง
ครับ แล้วตกลงใครเป็นคนผิดครับ
มันนั่นแหละ
แล้วตกลงใครเป็นคนผิดล่ะครับ
ผมนั่นแหละ
เออคืองี้ครับ คือผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาดีๆนะครับเขาขับรถผ่าไฟแดงมาชนผม
เฮ้ยไฟดงไฟแดงที่ไหนเราไฟเหลืองต่างหากแกน่ะรีบพุ่งออกมาเอง
นี่คุณได้ใบขับขี่มาได้ยังไงนี่ฮะ รู้จักกฎจราจรไหมครับ
รู้ครับ
ไฟแดงหมายถึงอะไร
หยุด
ไฟเขียว
ก็ไปไงครับ
ไฟเหลือง
เหยียบให้มิดจะได้ไม่ติดไฟแดง
เฮ้ย
ตกลงว่าคุณสองคนเนี่ยไม่มีใครยอมรับผิดใช่ไหมคะ หมวดหมู เดี๋ยวโทรไปที่กองกำกับการจราจรนะ ขอภาพจากกล้องวงจรปิดของเขามาดู ดูซิว่าใครกันแน่เนี่ย ที่เป็นคนขับรถผ่าสี่แยกไฟแดง คนที่ขับผ่าไฟแดงเนี่ย คราวนี้โดนหนักแน่ ข้อหาให้การเท็จ
เออ ผู้กองครับ ถ้าเผื่อเรื่องมันยุ่งยากขนาดนั้น ผมยอมชดใช้ค่าเสียหายก็ได้ครับ
อ้าว
เออ คือผมไม่อยากให้ผู้กองคนสวยเนี่ยต้องมาเหนื่อยนะครับ
โอ้โห ก็แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนฝ่าไฟแดงใช่ไหม
อ๋อมันยังไม่ถึงกับแดงหรอกครับ มันแค่ชมพูละเลื่อละเลื่อ
โอ้ย ยังจะมาแก้ตัวน้ำขุ่นๆอีกคุณเลย คุณน่ะเป็นรถใหญ่ขับน่ะระมัดระวังหน่อยเขาเป็นรถเล็กเข้าใจไหมครับ เออทำผิดแล้วยอมรับผิดอย่างนี้ผมชอบลูกผู้ชายดี คุณมอไซค์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตำรวจน่ะปกป้อง คนถูกอยู่แล้ว ใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นผมยอมรับผิดแล้วกันนะครับ
เอ่อยังไงก็ขอขอบคุณคุณตำรวจนะครับที่ให้ความเป็นธรรมไหนๆพี่เขารับผิดแล้วเดี๋ยวผมตกลงค่าเสียหายเขาพี่เองแล้วกัน จะได้แบบไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ครับ
ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงค่าเสียหายกันเลยนะคะ
ครับ เอางี้กันนะครับพี่ไหนๆพี่ก็รับผิดแล้วแล้วผมคิดค่าเสียหายพี่ไม่แพงแล้วกันมอเตอร์ไซค์ผมก็เสียหายแค่นิดหน่อยผมคิดค่าเสียหายแค่สามหมื่นพอ
โอ้ เนี่ยสามหมื่นเอาไปซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือว่าถ่ายบ้าน
เฮ้ย ดีมากเลย ที่ทุกคนมาประมูลคางคกศักดิ์สิทธิ์กันอย่างพร้อมเพรียง ถ้ามากันน้อย เจ้าพ่อพูดได้คำเดียว <laughs> เจ้าพ่อรับว่าได้ เอาละก่อนที่เราจะเริ่มประมูลกัน เจ้าพ่อจะขอปลุกเสกคาถาอันศักดิ์สิทธิ์เสียก่อน โอม พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จะโทนไหมครับ
คืนแล้ว เพียง <laughs> ตอนนี้พ่อได้ลงคาถาแล้ว เรามาเริ่มประมูลกันได้เลย
ห้าบาท
หกบาทค่ะ เจ็ดบาทค่ะ แปดบาทเลย
โอ้ยหยุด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  ถ้าคืนประมูลกันแบบนี้เจ้าพ่อบอกได้คำเดียว <laughs> ทุเรศ นี่คางคกศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ปลาสลิดปากคลอง เอางี้ เรามาเริ่มต้นกันที่
ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎ
ที่สิบแปดมงกุฎเลยแล้วกัน แกเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกเฮ้เจ้าพ่อจอมหลอกลวง นี่เหรอคางคกศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงนะทำไมมันมีตั้งหลายตัวเนี่ย เนี่ย
เจ้าพ่อ แกบอกว่ามีคางคกศักดิ์สิทธิ์ตัวเดียวไง
<laughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยที่ศรัทธาของชาวบ้านที่มาขอร้องรวมกัน ทำให้คางคกไม้ศักดิ์สิทธิ์งอกเงยขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นนะพ่อจะถือว่าใครมาก่อนได้ก่อนเอาไปบูชากันเลยคนละห้าร้อยเท่านั้น
นี่แกหน้าด้านพูดอีกเหรอฮะ แก้ตัวน้ำคุณคุณ ใครจะไปเชื่อแกวะพวกเราอย่าไปเชื่อมันนะมันหลอกลวงโกหก โกหกหลอกลวงเอ้ยอย่า
สมน้ำหน้าผู้กองสมาร์ทดันไปดูถูกเจ้าพ่อคางคกที่คนเขานับถือกันน่ะโดนแค่นี้เนี่ยส้มโอว่ายังน้อยไปด้วยซ้ำนะ
อืมอย่างนี้น้อยไปเนี่ย โอ้โห ดูไว้หน้าเนี่ยอย่างถนนคนเดิน พูดแล้วก็บอกว่าเจ้าพ่อคางคกนะ มันหลอกชาวบ้านได้เก่งจริงนะ ขนาดเปิดโปงต่อหน้ามันยังแถไม่ได้อีกอะ แบบเนี้ยชาวบ้านเราโดนมันหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวแน่เลย
นี่ผู้กองครับ ผู้กองเนี่ยไปจับมันตรงๆอย่างนี้ไม่ได้คนเขานับถือกัน ถ้าจะจับเนี่ยมันต้องมีแผน
อยากได้แผนเหรอครับเอาไหมเพิ่งเช่ามามีองค์หนึ่งเนี่ย
นี่พระขุนแผนเขากำลังคุยกันเรื่องวางแผนไปจับเจ้าพ่อคางคก
อ๋อจะวางแผนไปจับเจ้าพ่อคางคกใช่เอ๊ะผู้กองครับคดีแบบนี้เนี่ยถ้าจะไปจับเนี่ยต้องมีเจ้าทุกข์ไม่ใช่เหรอครับไม่มีเจ้าทุกข์ก็จับไม่ได้เลยครับ
นี่ชัยต้องก้มมองหน้าฉันเลย โอ้โห โอ้โหทุกข์จริงๆครับแกคิดว่าหน้าฉันแบบเนี้ยฉันมีความสุขด้วยเหรอ ฉันนี่แหละเจ้าทุกข์
นี่ผมรู้แล้วว่าจะไปจับเจ้าพ่อคางคกยังไงฮะ ใช้ฉมวก
เฮ้ย
โอ้โหไม่ใช่กบ
ล้อเล่น ช่วยด้วยครับเจ้าพ่อ
หลบหลบหลบ
แย่แล้วครับ
หลบหลบ
ช่วยผมด้วยครับช่วยช่วยผมด้วยครับช่วยเพื่อนผมด้วยครับช่วยด้วยครับ
มาดมาดเป็นอะไรลูก
เอาผีเข้าป้าผีเข้า
อ้าวแล้วไปเข้าสิงเขาทำไมล่ะ
ก็หิวข้าวอ่ะ ผมคนก็ไม่ใช่ผี คือที่เขาโดนแบบเนี้ยเพราะไปลบหลู่ดูถูกเจ้าพ่อคางคก เลยโดนเสกผีเข้าสิงนะครับเออ เนี่ยต้องเป็นผีคางคกแน่ๆเลยหน้าถึงได้เหมือนขนาดนี้
เออ ช่วยเพื่อนผมด้วยนะครับช่วยช่วยด้วยนะครับช่วยเอาผีออกไปทีครับเนี่ยต่อไปเนี่ยเพื่อนผมคงไม่กล้าลบหลู่เจ้าพ่อคางคกอีกต่อไปแล้วครับ
ช่วยช่วยลุงซะหน่อยเถอะ
เอาไงดีพี่ ไม่รู้พวกมันแกล้งเราหรือเปล่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้ไหวเคี่ยนมันไปก่อน ถ้ามันยังไม่ยอมออก ก็เคี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเจ็บมันแสบมันทนไม่ไหวมันก็ออกเองนั่นแหละวะ <laughs> เอาละเอาละทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เรื่องนี้เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง แบบนี้มันต้องใช้หวายอาคม เคี่ยนจนกว่าผีจะออก โอม เพียง ออกไปใช่ผีร้าย ไม่ยอมออกแล้วไอ้ จะออกก็ไม่ออกไม่ออก
โอ้ย
ออกก็ไม่ออกไม่ออก
โอ้ย ฉันไม่ใช่ผีมาเคลียร์ฉันทำไมเนี่ย
โอ้ย เออเออผมว่านะครับที่เพื่อนผมเป็นแบบนี้เนี่ย สงสัยต้องไปลบหลู่เจ้าพ่อคางคกไว้แน่ๆเลยครับถึงเป็นขนาดนี้เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ ใครที่ดูถูกเจ้าพ่อแล้วไม่เคารพเจ้าพ่อคางคก มันก็ต้องเจอแบบนี้นี่แหละ รู้ไว้ซะด้วย ถ้าขืนเป็นแบบนี้นะ ฉันเห็นที่จะต้องฝืนกฎ เรียกเจ้าพ่อคางคกมาเข้าร่างฉันอีกซะแล้ว เพื่อมากำราบไอ้ผีตนนี้
คงไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าตอนที่เพื่อนผมสั่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อคางคก พอเจ้าพ่อคางคกออกจากร่างพี่เนี่ยก็มาเข้าร่างเพื่อนผม
ไม่จริง แกโกหก เจ้าพ่อคางคกเข้าร่างฉันคนเดียว
บังอาจ สำคัญตัวเองมากนักหรือไง ที่ข้าต้องไปเข้าร่างเจ้าเพียงผู้เดียว ผู้แบบเนี้ย <laughs> เจ้าพ่อรับไม่ได้
นี่ เจ้าพ่อประทับร่างทรงแล้วยังไม่กราบอีก พี่เป็นคนบอกเองนะ ถ้าใครลบหลู่เจ้าพ่อเนี่ยจะต้องโดนดีรีบกราบเร็ว ไม่งั้น เจ้าพ่อรับบ่ได้ เร็วสิ อืม
<laughs> วันนี้ที่ข้าเปลี่ยนใจมาเข้าร่างเจ้าเนี่ยก็เพื่อจะมาอำลาชาวบ้านทุกคน อย่าเอ็ดไป <laughs> เนื่องจากว่าต่อไปนี้ข้าจะไม่ลงมาวุ่นวายบนโลกมนุษย์อีกต่อไปแล้ว แต่สิ่งใดที่ข้าเคยพูดในร่างเจ้านั้น <laughs> อย่าไปเชื่อให้มากนัก ข้าโกหก <laughs> โดยเฉพาะเจ้าอย่าหลงงมงายอะไรให้มากนัก แล้วไม่ต้องไปขอเงินลูกมาบริจาคให้ข้าเลย <laughs> สงสารลูกหน้าตาดีคนนี้มันมั่ง เวลาซื้อของกินมาให้อ่ะ หัดให้ลูกมากๆหน่อย ไม่ใช่ให้ไอ้นี่กินจนหมด เข้าใจไหม
นี่รู้รายละเอียดเหมือนลูกฉันเลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆนี่นี่กราบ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  เป็นไปคนเลยนะเป็น
ฉันคือเจ้าพ่อคางคก ใครบังอาจมาสวมรอยเป็นฉันแบบนี้ <laughs> เจ้าพ่อรับบ่ได้
วันนี้นี่มันคุ้มจริงๆ มาทีเดียวได้ดูคางคกสองตัวประชันกันข่าวมันแน่
ตกลงที่จะจ่ายหรือไม่จ่ายเงินสามหมื่นอ่ะพี่เป็นคนผิดพี่ต้องยอมรับผิดสิผมเป็นคนถูกนะ
นี่มันอะไรกันคุณไฟหน้าแตกแค่นี้สามหมื่นเอาไปสามพันพอไหม
โอ้โหไฟหน้าโอเคพี่สามพันแต่ค่าทำขวัญเนี่ยสองหมื่นเจ็ด
ค่าทำขวัญสองหมื่นเจ็ดโอ้โหนี่แค่ทำขวัญนะเนี่ยเออถ้าทำเรียมไม่แสนสองเลยเหรอ
เดี๋ยวไปขายทองกวาวมาด้วยหรอก
โอ้ไม่ต้อง
บ้าเปล่าจังสี่สาบ้านคอยเอิ้นทีทีคัก
โอ้อะไรเนี่ย
ปากเข้ม
มือ ตกลงจะจ่ายหรือไม่จ่ายถ้าไม่จ่ายฟ้องตำรวจจริงด้วย โหเงียบเงียบเออคือคุณตำรวจครับเขาจะไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับผมว่าคุณตำรวจจับคนผิดไปเลยดีกว่าครับจับไปเลยครับ
ให้จับคนผิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมวดหมู
ครับ
จับคนผิดเข้าห้องขังที
ดีจับคนผิดดีครับจับกันเลยตกลงหน้า เดี๋ยวนะครับคือคุณตำรวจจับผมทำไมครับ
ก็ข้อหาขู่กรรโชกทรัพย์ไงคะ มีอย่างที่ไหนอ่ะคุณเรียกค่าเสียหายตั้งสามหมื่น
แต่ผมเป็นคนถูกนะครับเขาเป็นคนผิดเขาจ่ายก็ถูกแล้วนี่ครับ
คุณคะเรียกค่าเสียหายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปฉวยโอกาสเอากับเขานะคะ คุณถูกรถชนนะคะไม่ใช่ถูกหวย ตอนแรกเนี่ยคุณเสียเปรียบมาเรียกร้องเอาความยุติธรรม พอได้ความยุติธรรมแล้วเนี่ยคุณกลับจะไปเอาเปรียบเขาเหรอคะ ทำอย่างเงี้ยมันถูกแล้วเหรอคะคุณ ทำอะไรอ่ะ คิดถึงใจคนอื่นเขาบ้างสิคะไม่ใช่คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะให้คุณเรียกค่าเสียหายมาอีกทีแล้วกัน
ครับ เอางี้แล้วกันนะครับคือผมเรียกค่าไฟหน้าพี่แค่สามพันแล้วอีกหนึ่งพันก็เป็นค่าทำขวัญแล้วกันนะครับ
ค่าทำขวัญหรือค่ามันสำปะหลังวะนะ ทำไมมันรถพ่วงๆกันนะบุริน
พอแล้วจ้า
โอ้
ถ้าอย่างนั้นก็รอลงบันทึกประจำวันได้เลยนะคะ
โอ้ เอา
โอ้โหพี่เข็มพี่เข็มนี่สุดยอดจริงเลยนะพูดแค่ทีเดียวนะผู้ชายกลัวซะตัวงอเลยนะแม่ถ้าเป็นนักมวยนะผมจะตั้งฉายาให้เลยเอาเป็นอ่าสวยประหารติดเจ้าแม่คานทองแล้วกันเอ้ย
ในเมื่อตอนนี้เรามีเจ้าพ่อคังคกถึงสองคนเราก็มาพิสูจน์กันว่าใครเป็นเจ้าพ่อคังคกตัวจริงใครเป็นเจ้าพ่อคังคกตัวปลอมใช่ งั้นผมจะให้เจ้าพ่อของผมเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์ก่อน โดยการพันผ้าปิดไม่ให้เห็นแล้วผมจะให้เจ้าพ่อของผมเนี่ยทายสิ่งของที่ผมชี้ว่าเป็นสีอะไร ลองดูสิว่าเจ้าพ่อจะทายถูกหรือเปล่า อ้าวละ เจ้าพ่อ ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อสีอะไร
สีแดง เป็นไงเห็นไหม
แล้วผู้หญิงคนนี้ใส่กางเกงสีอะไร
สีเขียว
อย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หลอกเด็กแหกตาแบบนี้ ยังจะมาเล่นต่อหน้าเจ้าพ่อคางคกอีกเหรอ แบบนี้ เจ้าพ่อรับไม่ได้ เห็นทีเจ้าพ่อน่ะต้องแสดงให้ดูเสียแล้ว ว่าอิทธิฤทธิ์เจ้าพ่อคางคกตัวจริงน่ะมันเป็นยังไง โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กระถุนนะครับ
เฮ้ย แกนี่ก็ยื่นให้ทุกครั้งเลยแล้วฉันเคยบ้วนบ้างไหมล่ะทีหลังไม่ต้อง <laughs> แบบนี้สิเขาถึงจะเรียกว่าเจ้าพ่อคางคกตัวจริง นี่เป็นการเสกให้ผีเข้าเท่านั้น เดี๋ยวพ่อจะใช้น้ำมนต์ศาสตร์มันผู้ชายคนนั้นน่ะก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย ข้าสาดผู้ชายคนนั้น แล้วแกร้องทำไม
น้ำมันเย็น
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย อิทธิฤทธิ์ทั้งคู่เลยแล้วตกลงจะพิสูจน์ได้ยังไงล่ะใครเป็นเจ้าพ่อคางคกตัวจริงอ่ะ
นั่นสิว่าจะทำไงกันดี
นั่นสิ
งั้นก็ใช้วิธีของผมพิสูจน์ดูสิครับ ผมมีไหอยู่สองใบ หนึ่งในใบเนี้ยจะมีงูเห่าอยู่ แล้วผมก็จะให้เจ้าพ่อทั้งสองคนเนี่ยเลือกใบใดใบหนึ่งถ้าใครเป็นตัวจริงแล้วเราก็จะต้องรู้ว่างูเห่าอยู่ไหใบไหน ก็จะปลอดภัย แต่ถ้าไม่ใช่ คนนั้นก็จะถูกงูกัดตาย เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว ผมจะนับหนึ่งถึงสามแล้วก็ให้ล้วงพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม
ไม่มี
นี่ก็ไม่มี
เดี๋ยวจะมีได้ยังไงอ่ะก็เจ้าพ่อยังไม่ได้เปิดฝาเลย
เห็นเหรอ
เขามีตา
โอ้โห ตาดีๆแบบเนี้ยเจ้าพ่อรับไม่ได้
นี่เจ้าพ่อ ตกลงจะล้วงไหไหมเนี่ย
เออ ในเมื่อไหใบนั้นไม่มีงู ถ้างั้นไหใบนี้ มันก็มีอะสิ โอ้แค่หลอกเอาเงินนิดๆหน่อยๆอะถึงกับจะให้งูกัดตายเฉลอ
นี่คุณ แสดงว่าคุณก็เป็นเจ้าพ่อคางคกตัวปลอมเลยที่ที่หลอกเอาเงินชาวบ้านเขาเนี่ยฮะ
เออ ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วอะ ฉันจะไปแล้วนะ ฉันรับไม่ได้
จับเลยจับเลย
เฮ้ยจับไว้
หลอกลวงจริงๆเลยเจ็บใจนะ ดีนะ ที่เจ้าพ่อของครอบครัวจริงอ่ะมันเป็นลูกฉันเองอ่ะ บุญของฉันจริงๆบุญฉันจริงๆเลย
คุณป้าครับ คือผู้กองสมาร์เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นเจ้าพ่อคางคกหรอกครับ
อ้าว
คือที่ที่เขาทำแบบนี้เนี่ยพวกเราเนี่ย ใช้แผนที่จะมาเปิดโปงไอ้พวกต้มตุ๋นนะครับ
อ๋อดี
เจ้าพ่อจริงๆอ่ะไม่มีหรอกครับ
โอ้ตายละแล้วต่อไปเนี่ยป้าจะไปพึ่งใครได้ล่ะ
ป้าพึ่งใครไม่ได้ ป้าก็พึ่งตัวเองสิครับ คนเรานะครับ จะรวยหรือจะได้ดีเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับของศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับว่าจะทำมันหรือเปล่า จริงไหมครับ
นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับเนี่ยที่ผู้กองสมาร์ทน่ะล้วงเข้าไปในไหที่ไม่มีงูถ้าไปล้วงไหที่มีงูแล้วซวยตายเลยผู้กอง
มันก็ไม่มีงูทั้งสองใบแหละ ผมให้สายของผมเนี่ย มาแกล้งหลอกขู่เรื่องงูให้กับเจ้าพ่อคางคกเนี่ย
ในไหไม่มีงูหรอกงูอ่ะมันอยู่นี่
แหม ไอ้งูผี เล่นอยู่ได้ นี่ฉันกลัวฉี่ราดเลยนะ
ผมไม่ได้กลัวนี่
ฉันกลัวไม่ใช่แก
แน่ ตกลงเป็นเจ้าพ่อคางคกจริงหรือเปล่า
ล้อเล่นเหรอแม่แม่แม่เหรอ อ้าวทำไมวะเนี่ย
เนี่ยเอาตัวไปโรงพัก ไปไป
รับหมดเลย รับหมดเลย
เนี่ย
โอ้ยสาธุสาธุ
จ่าทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไหว้เจ้าพ่อคางคกไงครับผู้กอง เขาศักดิ์สิทธิ์นี่
โอ้โห นี่เล่นแรงนะเนี่ย เล่นมาว่าอะไรเงี้ยนะ สมาร์ทรับพูดได้
มา
อ้าว
ธรรมนะ
ทำไม
นี่ป้าขนมมาฝากจ้ะ
โอ้ยขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ
ขอบใจมากนะที่ทำให้ป้าน่ะหูตาสว่างต่อไปเนี่ยป้าจะไม่เชื่อไอ้พวกต้มตุ๋นแบบนี้อีกแล้ว
โอ้โหดีมากเลยครับคุณป้าคุณป้าจะได้ไม่เสียเงินโดยใช่เหตุนะครับ
ใช่ครับป้ากลับตัวกลับใจได้แหละดีแล้วครับดีมากๆเลยไม่เหมือนชาวบ้านแถวนี้นะผู้กองกลับตัวกลับใจกันไม่ได้สักที นี่ได้ข่าวว่าแห่ไปหาเจ้าพ่อจิ้งเหลนอีกแล้วครับ แต่เจ้าพ่อจิ้งเหลนนี่เขาบอกว่าให้หวยแม่นมากเลยนะครับ สามงวดติดๆกันแล้วถูกตรงตรงเลยสามตัวบนเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วดีนะที่แม่คิดได้อะ แม่คงไม่ไปหาเจ้าพ่อจิ้งเหลนหรอกเพราะคงจะเข็ดเจ้าพ่อคางคก แต่ถ้าเกิดแม่ไปนะว่าคงรับไม่ได้ จริงไหมแม่ อ้าวแม่ แม่เอาอีกแล้วไอ้ตัว ผ่านเจ้าพ่อคางคกเจอเจ้าพ่อจิ้งเหลนแล้ว
รับ